สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยมีสกิล Android TV และคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า Game Booster 4x Faster Free นะครับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันในการเร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกมของคุณนั่นเองนะครับใครหลายๆคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยแอปพลิเคชันนี้มาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องนั้นของคุณครับ หลายๆคนนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยก็มักจะมีความหงุดหงิดมีความ เรียกว่าอะไรอะมีความโมโหนิดหนึ่งนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยมันหัวร้อนนะครับจริงๆผมก็เป็นนะครับเวลาเล่นเกมแล้วมันหัวร้อนก็เลยแบบว่าเฮ้ย ทำยังไงดีนะครับว่าจะทำให้เกมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมก็มาเจอแอปนี้แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะครับผมโอเคซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะมีตัวโปรด้วยนะครับมันก็ลดราคาอยู่ที่เหลือจาก 81 บาทเหลือ 10 บาทนั่นเองนะครับถ้าใครเนี่ย เป็นแบบสาย gaming จ๋าๆชอบเล่นเกมจริงๆเลยเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ซื้อตัวโปรนะครับตัวพรีเมียมอะไรแบบเนี้ยนะครับถ้าซื้อปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่งรายละเอียดของการ booster เกมได้ดียิ่งขึ้นทำให้เกมการเล่นเกมคุณเนี่ยประสบการณ์ของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง โอเคแต่เนื่องจากผมไม่ได้เป็นสายเกมจ๋าๆใช่ไหมครับผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตัว10 บาท ผมก็รีวิวตัวฟรีไปนะครับผม โอเคมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันข้างใน เมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับซึ่งในแอปนี้เนี่ยจะบอกสถานะอยู่ทั้งหมด2สถานะด้วยกันสถานะที่1ก็คือ storage นะครับจาก 100% นะครับในเครื่องผมเนี่ยกินไปทั้งหมด 5% นั่นเอง เวลาคุณจะโหลดเกมอะไรเนี่ยก็แนะนำให้ ดู storage ของตัวเองด้วยนะครับถ้ามันเหลือน้อยมากๆเนี่ยอาจจะการเล่นเกมของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้อาจจะทำให้แอปเด้งแอปหลุดได้อะไรประมาณนั้นนะครับถามว่ามันเอ้ยพี่มันคือแรมไม่ใช่หรอที่แอปเด้งแอปหลุดก็ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งแต่การเล่นเกมที่ อาจจะแบบว่าเล่นได้ไม่นานอาจจะเกิด error หรือหยุดการทำงานเข้าหรือหยุดการทำงานเนี่ยเนื่องจาก storage ของคุณเนี่ยอาจจะไม่พอก็อาจจะเป็นปัญหาจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น storage ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน ต่อไป ping นะครับอันนี้ก็แน่นอนรู้อยู่แล้วนะครับสายเล่นเกมออนไลน์ ROV อะไรแบบนี้นะครับ Free Fire แบบนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการเล่นเกมออนไลน์ที่ทำให้มันลื่นมากขึ้นนะครับยิ่งเลขน้อยยิ่งดีนั่นเอง โอเคเรามาดูตรงตั้งค่ากันก่อนนะครับตรงตั้งค่าก็ง่ายๆนะครับมี Game Boost กับPrivacy Policy นะครับก็คือ อันแรกมาดูอันแรกก็ RAM Boost ก็แน่นอนก็คือทำให้มันเคลียร์แอปเบื้องหลังที่ไม่ได้ใช้งานนะครับแอปเบื้องหลังที่ไม่ได้ใช้งานก็แนะนำให้ติ๊กไว้นะครับถ้าใครแบบว่าเกมเยอะๆแรมน้อยๆแบบเนี้ยแนะนำให้ติ๊กเอาไว้ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนโยบายอะไรของเขานะครับ ก็ไปอ่านกันเอาเอง โอเค เรามาดูตรง GFX2 ตรงนี้ก่อนนะครับ มาตั้งค่ากันก่อน ซึ่งผมก็ได้ตั้งค่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรง resolution เนี่ย ตรงเนี้ยมันสามารถปรับความละเอียดของภาพได้นะครับ ว่าจะเอาความละเอียดระดับไหน มีตั้งแต่ 960 1280 1440 ยัน 2560 เลย ก็ถือว่าค่อนข้างมหาศาลแล้วก็เยอะมากเลยนะครับ ค่อนข้างความละเอียดเยอะอยู่ ถามว่าเฮ้ยถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไร การที่จะปรับแต่งตรงนี้ได้เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าจอของคุณต้องรองรับด้วยนะครับ ถ้าคุณจอ HD เนี่ยแต่ไปปรับแบบ 4K แบบเนี้ยหรือ 2K แบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ผลนะครับ อาจจะมีปัญหา หรืออาจจะเข้าเกมไม่ได้ หรืออาจจะไม่ได้เห็นผล อาจจะแบบความละเอียดสูงสุดก็แค่ HD เหมือนเดิม อะไรแบบนี้นะครับ ต้องดูจอของคุณด้วย อย่างจอของผมเนี่ยนะครับ จะอยู่แค่ 1280 เอง ก็คือ Full HD เอง น้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับ อยู่แค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แบบเพิ่มไป เพิ่มไป เพิ่มไปนะครับ ก็ความละเอียดก็แล้วแต่คุณนะครับ ว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ ดูหน้าจอด้วยนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ ก็ถ้าถามว่า เอ้ย ถ้ามันได้ผลหลักก็ดีไปนะครับ อาจจะกินแบตเตอรี่มากขึ้น มันอาจจะ ทำให้เครื่องร้อนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ แต่ก็ถูกแลกมาด้วยการความคมชัดของภาพที่มันมหาศาลมากขึ้นนั่นเอง โอเค ดูถัดไปเลยนะครับ อันนี้จะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันด้วยกันก็คือ FPS กับ Graphics นะครับ FPS ของเราเนี่ยนะครับ คุณสามารถเลือกได้ 30 FPS ยัน 144 FPS เลยทีเดียว ก็แน่นอน เหมือนเดิมครับว่า เราเนี่ยจะต้องหน้าจอรองรับนะครับ เป็นกี่เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเนี้ย นี่คือในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าหน้าจอถ้าฮาร์ดแวร์มันไปไม่ไหวอ่ะ ผมคิดว่าถ้าปรับแต่งโดยซอฟต์แวร์เนี่ย มันก็ไม่ได้ผล มันจะอาจจะเกิดปัญหาอะไรต่างๆนานาได้ หรืออาจจะไม่เห็นผลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในความคิดของผมคือจะต้อง ให้ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันรองรับด้วย อย่างเช่นถ้าคนแบบมือถือ gaming เนี่ยนะครับ อย่าง ASUS Zenfone ROG อะไรของเขาเนี่ย <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือถ้าไอหน้าจอไอรุ่นนั้นที่ผมบอกไปเนี่ย คือมันเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับ จอ 120 เฮิร์ตซ์ก็คือจอที่มันแบบมีความ ก็คือมี 120 fps นั่นเองนะครับ ก็คือมันรองรับนั่นเอง พอมันรองรับเนี่ย เวลาปรับแต่งเนี่ย มันก็ใช้ได้ผลจริงไหมครับ ต่อไปกราฟิก อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเกมและว่าเกมเนี่ยสามารถรองรับได้มากแค่ไหน หรือเครื่องคุณเนี่ยรองรับได้มากแค่ไหน อย่างเช่นถ้าเครื่องคุณเนี่ยมันไม่วิ่งถึงขนาด Ultra HD เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็แนะนำให้ลองไปใช้ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องผมเนี่ยมันใช้แล้วก็ใช้ได้ผลนะครับ มีความลื่นไหล มีกราฟิกที่คมชัดมากขึ้น อันนี้คือเครื่องผมนะ ผมไม่รู้ ว่าเครื่องคนอื่นก็เป็นยังไงนะครับ ก็แนะนำให้ลองไปใช้ดู เพราะว่าผมไม่อยากจะอวยแอปนี้ว่ามันใช้ได้ทุกเครื่อง เพราะจริงๆแล้วมันอาจจะใช้ไม่ได้ทุกเครื่องอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติเพราะ Android มีหลายรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นไปลองดูนะครับสำหรับผมแล้วก็ใช้ได้ดีพอคุณตั้งค่าได้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น Optimize นี่ Optimize ก็เรียบร้อยนะครับ มี Ultra Boost Ultra Boost อันนี้ก็แนะนำให้ watch a video to unlock มันก็บอกว่าให้ดูวิดีโอนะครับ เพื่อปลดล็อกตรงนี้นั่นเอง ก็คือมันจะบอกว่า boost David for benchmark and heavy gaming ก็เอาไว้boost อุปกรณ์ของคุณเพื่อที่ให้เล่นเกมหนักๆได้ อะไรประมาณนั้นทำให้ค่าเฉลี่ยคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยมันสูงมากขึ้นนั่นเอง ถามว่าผมจะดูไหมก็ไม่ดู <laughs> นะครับ ไม่ดูแน่นอน โอเค ก็เรียบร้อยแล้วมีประมาณนี้เนาะแล้วก็กด boost กันได้เลย นี่ อันนี้มันจะเป็นการเคลียร์แรมนะครับ เป็นการเคลียร์แอปเบื้องหลังที่อาจจะกินแรมเยอะเกินไป มันก็จะเอาออกให้คุณนั่นเอง โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Tap a game to boost ก็คือboost เกมนะครับ ก็คือตอนนี้เครื่องผมเนี่ยไม่มีสักเกมเลย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมแล้วนะครับ ก็ถ้าใครเล่นเกมแบบว่ามีเกมแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ให้มากด add เกมนะครับ ให้มากด add เกมตรงนี้ แล้วก็เลือกเกมได้เลยว่าจะเอาเกมไหนนะครับ ว่าจะให้มัน boost เกมไหนบ้าง สมมติว่าอันนี้เป็นเกม boost แล้วก็แล้วกันGoogle Translate <laughs> ถามว่าทำไมไม่โหลดเกมมาล่ะ ก็แบบว่าขี้เกียจนะครับ เน็ตมันช้าก็เห็นกันอยู่ก็สาธิตก็แล้วกันนะครับถามว่าจะให้ผมเข้าไปเห็นถึงความแตกต่างเลยไหม มันก็แล้วแต่เครื่องจริงนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรก มันอาจจะเห็นแตกต่างเครื่องผม แต่อาจจะไม่แตกต่างเครื่องคุณนะครับ โอเค ก็กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะบอกว่าoptimize แล้วนะครับ คุณก็ทำการตรงนี้เลยกด launch translate <laughs> ขำว่ะ <laughs> ทำไม่ได้ไง ก็ประมาณนั้นนะครับ เกมจะมีประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่เกมสิ แอปก็มีประมาณนี้ โอเค ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ขอกล่าวสรุปโดยรวมเลยนะครับ ก็คือถ้าใครมีปัญหาในการเล่นเกมนะครับ แอปพลิเคชันนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน แล้วก็ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งคือ มือถือทุกเครื่องไม่สามารถใช้ได้ทุกเครื่อง แอปนี้ไม่ได้รองรับทุกเครื่องครับ แอปนี้ไม่ได้ใช้ได้ผลทุกเครื่อง แนะนำให้ลองไปดู ผมจะพยายามพูดเป็นกลางที่สุด พูดตรงๆที่สุดคือให้ลองเอง อย่ามาเชื่อคลิปผมนะครับ ให้ไปลองเอง ผมแค่แนะนำไปนะครับ แล้วว่ามันใช้ได้ผลกับเครื่องของผมนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือมือถือสมัยเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีความ ล้ำยุคอยู่แล้วนะครับ สเปคแรมโอ้โหกราฟิกกระจุยกระจายอยู่แล้วมือถือสมัยนี้นะครับ ค่อนข้างมีความรุนแรง ไม่ <laughs> ใช่รุนแรงสิ มันออกแนวแบบมีความแบบรวดเร็วแรงสเปคโหดมาก คือค่อนข้างแบบทำให้แอปพวกเนี้ย ทำให้มันตกกระป๋องไปได้ง่ายๆเลย คือแทบไม่จำเป็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามือถือคุณสเปคแรงอยู่แล้ว แค่คุณเปิดมือถือ เปิดปิดใหม่แค่นี้คุณก็สามารถเล่นเกมได้เลื่อนๆแล้วนะครับ โอเค ก็สุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> สุดท้ายแล้ว <laughs> สุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ ใครหลายคนนะครับ ก็ ใช้มือถือรุ่นเก่าเนาะ ก็แนะนำให้โหลดแอปนี้มาช่วยนะครับ ถ้ามันไม่มีตังค์ไปซื้อเครื่องใหม่จริงๆอ่ะ ก็ใช้แอปพลิเคชันนี้เนี่ยช่วยบรรเทาได้นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ก็ see you again บ๊ายบาย